สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธนะครับที่ ยี่สิบสาม นะฮะ เข้าสู่ ยี่สิบสาม วันนี้ดาวจันทร์จริงๆก็ย้ายแล้วนะครับเพื่อนๆรู้ไหมว่าดาวจันทร์เนี่ย มันเป็นดาวดวงนึงครับ ที่เราสามารถเอามาใช้เป็นหลักในสไตล์การทำงานการคิดการวางแผนการทำอะไรในแต่ละวันนะครับ ในหลายๆเรื่องได้นะฮะแต่บอกก่อนนะวันนี้มีเรื่องงามยามดีเอาเรื่องงามยามดีก่อนเดี๋ยวจะลืมนะครับ มีเลิกเกี่ยวข้องกับการทำสวยทำหล่อนะ โอ้วันนี้แจ๋วเลยนะฮะพระจันทร์สวยนะครับพระจันทร์อยู่คู่กับทั้งดาวพุธดาวพฤหัสนะฮะ มันหมายถึงช่วงนี้ เวลาถ้าจะ ทำสวยทำหล่อก็เช่นนะครับ อาจจะเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของสวยงามแต่งหน้าเข้าร้านสปาเข้าร้านเสริมสวยนะครับทำอะไรเกี่ยวข้องร่างกายตัวเอง ดูแลสุขภาพร่างกายเริ่มต้นนะครับบางคนเริ่มต้นในการ เซฟหรือว่าลดน้ำหนักนะครับเริ่มต้นในการออกกำลังกายนะครับ บางคนช่วงวันสองวันนี้นะครับก็จะไปตรวจสุขภาพร่างกายก็ได้นะฮะอะไรที่เกี่ยวกับร่างกายทำให้ร่างกายดูดีภายนอกภายใน ภายนอกก็อย่างที่บอกครับบางคนก็จะ ทำตัดผมทำสีผมเสื้อผ้าใหม่ หรือซื้อเครื่องผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามกระเป๋าเป้รองเท้านะครับเอาตามสะดวกเรา นี่เครื่องประดับ เครื่องแต่งกาย แล้วก็ ภายในนะครับบางคนก็ตั้งใจนะเออบางที่บอกฮะเดี๋ยวลดน้ำหนักซะหน่อยนะเพราะว่าน้ำหนักเกินมันป่วยได้นะฮะมีโรคภัยไข้เจ็บได้เยอะหรือแม้แต่จะไปตรวจสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ก็ สามารถจะใช้ฤกษ์วันนี้นะครับ จริงๆมันมีได้ทุกวันนะฮะถ้าเราจะจำเป็นต้องตรวจสุขภาพร่างกายแต่ถ้ามันมีฤกษ์งามยามดีเนี่ย เออบางทีได้ได้แนวทางดีๆได้การคิดเออเราจะทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายจากนี้ไปเนาะอะไรคือมันจะมีอะไรที่มันต่อยอดเพิ่มไปได้อีกนะครับ โอเคนะเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆจะใช้ฤกษ์วันนี้ฮะเกี่ยวข้องกับร่างกายบางคนนัดคุณหมอทำศัลยกรรมโอเคใช้ได้เลยนะครับ วันนี้ให้ความมั่นใจได้เลยว่าอ่ะออกมาสวยออกมาดูดีนะครับออกมาแล้วพอใจนะฮะ มันก็จะมีนะบางที ไปทำแล้วอาจจะต้องแบบต้องมาแก้นะอ่าแต่ไม่ใช่ว่าอาจจะไม่ใช่เลิกไม่ดีนะแต่ว่ามันเป็นจังหวะหรือดวงชะตาของแต่ละคนอะไรมันก็แล้วแต่นะครับทุกอย่างมันแปรเปลี่ยนไปได้หมดเพียงแต่ว่า ถ้าได้ฤกษ์ดีๆเนี่ยอย่างน้อยมันมีความมั่นใจ เออฤกษ์ดีนะ คุณหมอเก่งนะ วันนี้ก็สะดวกดีนะ ทุกอย่างพร้อมนะฮะความมั่นใจมันเข้ามาโอเคนะครับเผื่อเพื่อนๆจะนำไปใช้ในเรื่องเกี่ยวกับการทำสวยทำหล่อหรือซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคา บางทีเพื่อนๆตั้งใจนะฮะจะซื้อของสำคัญ ของที่มีราคาแพงๆนะฮะบางอย่างเราซื้อเราก็ไม่ค่อยอยากจะ เอากลับไปเคลมนะฮะหรือว่ามันก็มีนะซื้อของมีค่า ซื้อมาใช้ไม่ได้นะฮะภายในสามวันห้าวันโอ้เสียความรู้สึกนะฮะจะส่งคืนอีกแบบได้ของใหม่กลับมา มันยุ่งยากนะครับดังนั้นใช้ฤกษ์อยู่นั่นนะครับมันก็มีแนวโน้มหรือมีเปอร์เซ็นต์ที่ จะได้ของดีแล้วก็คุณภาพที่พอใจนะฮะมันมีแนวโน้มดีขึ้นนะครับมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่ว่า เปอร์เซ็นต์สิ่งที่มันดีขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้อุ่นใจเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะ โอเคนะครับ ต่อมาเรื่องของ เลขและสีมงคลครับมี ดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะ คือเลขศูนย์นะครับเริ่มที่ศูนย์นะฮะ เลขต่อมาครับคือเลขแปดนะครับ ศูนย์ดาวมฤตยู เลขแปดดาวราหูนะครับ เลขต่อมาฮะคือเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดดาวเสาร์นะครับอ่า ศูนย์แปดเจ็ดนะครับแล้วก็เลขสุดท้ายก็เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งที่ดาวอาทิตย์นะ แล้วก็เลขที่เลี่ยงๆหรือมันไม่ค่อยใช้นะฮะ คือเลขสามนะครับ สีเช่นเดียวกันนะครับสีแรกคือสีม่วงนะครับเนี่ยบางคนชอบม่วงนะฮะ สีต่อมาครับคือสีดำนะครับ สีต่อมาครับที่ใช้ดีพิเศษนะฮะ คือสีแดงนะครับ สีสุดท้ายนะฮะอันนี้ใช้ได้นะครับคือสีเทานะครับก็เป็นเป็นสีที่โอเคนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงบางคนงงนะเพราะอะไรไหมฮะ ถ้าเราใครที่เรียนแบบดวงชะตานะฮะเรียนทักษะนะ ก็จะมีอาทิตย์สีแดงจันทร์สีเหลืองนะฮะอังคารสีชมพูพุธสีเขียวนะครับพฤหัสสีส้ม ศุกร์สีฟ้าอะไรก็ว่าไปครับ เอาละสีน้ำตาลมาไงอ่ะสีเทามาไงนะ ทุกสีมันมีค่า หรือมีความสำคัญหมดถูกไหมฮะเราใช้เสื้อผ้าเลยมีหลากหลายสีเลยนั้น ถึงบอกว่าบางครั้งนะครับ เราอาจจะทำไม เกิดนะครับหรือว่าวันนี้นะครับวันพุธนะฮะเออบางคนนี่บางครั้ง เขาห้ามสีชมพูถูกไหมฮะวันพุธนะครับอันนี้มันเป็นแพทเทิร์นนะฮะที่เขาใช้แบบตายตัวเลยนะครับซึ่งดวงชะตาคนเพื่อนๆเราก็รู้ถูกไหมว่าเรามันไม่มีอะไรตายตัวชีวิตเรานะฮะไม่แน่ไม่นอนทุกคนไม่แน่ไม่นอนดวงชะตาแต่ละคนก็แตกต่างกัน ฉะนั้นการใช้สีเลขต่างๆเราก็ต้องเจาะลึกไปมากกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวไม่งั้น เราก็ไม่ต้องดูแล้วถูกไหมว่า วันจันทร์เนี่ยยังไงก็ห้ามสีแดงอังคารยังไงก็ห้ามสีเหลืองพุธยังไงก็ห้ามสีชมพูโอ้โหพูดอย่างนี้ทุกวันซ้ำหมดนะครับมันไม่ใช่อ่ะนะว่าไหมเพราะเรารู้ว่าเออชีวิตเรามันไม่แน่ไม่นอนวันนี้ดีพรุ่งนี้วุ่นวายมะรืนไม่ดีอีกแล้วก็มีนะฮะโอเคครับมาเราจะได้ทราบว่าเออ ทำไมเลขและสีมันมีอะไรที่มันแตกต่างเพราะมันใช้ศาสตร์เชิงลึกเข้าไปอีกนะครับโอเคเนาะ แล้วก็นะครับในช่วงนี้นะฮะเพื่อนครับ ดาวพระจันทร์นะฮะที่เขาบอกว่าโคจรอยู่ในตำแหน่งสหชะ โอ้โหว่าไปเลยครับเพื่อนๆครับ ช่วงนี้นะฮะดาวพุธนะครับนี่ผมจะแยกเป็นเรื่องๆนิดนึงนะฮะช่วงนี้ดาวพุธโคจรวิปริต เพื่อนๆครับการที่ดาวพุธโคจรวิปริตนะฮะ มันมีนัยยะ ในเรื่องของการคุยเข้าใจไม่ตรงกันเพื่อนๆในสิ่งที่ช่วงนี้เราจะเจอกันเยอะนะฮะคือหนึ่ง fake news ข้อสองอาจจะเป็น ข่าวสารต่างๆนะฮะในโซเชียลโอ้โห สังเกตไหมมาหลายวันแล้วนะ คือ เรื่องต่างๆเรื่องใหม่ นะครับมาเรื่อยๆตัวละครใหม่ เกิดเรื่อยๆสถานที่เรื่องราวโอ้โหช่วงนี้นะฮะ คือพุธคือข่าวสาร เมื่อโคจรวิปริต ข่าวสารต่างๆมันจะวิ่งเข้ามาเยอะมากครับในหัว แล้วมันไม่ใช่ว่าต้องเป็นเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเท็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพียงแต่ว่ามันมีทั้งจริงและเท็จรวมเข้ามาเต็มหมดครับเพราะฉะนั้นเพื่อนถ้ารับฟังข่าวอะไรก็ตามช่วงนี้ทั้งเป็นกระแสเป็นไวรัลอะไรก็ตามฟังไว้เฉยนะครับอย่าเพิ่งรีบตัดสินนะฮะอย่าเพิ่งรีบตัดสินนะสิ่งนี้ถูกสิ่งนี้ไม่ถูกคนนี้ถูกคนนี้ไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวเพิ่งรีบตัดสินฟังไปนะฮะจริงๆเราก็ไม่ต้องมามีหน้าที่ตัดสินอะไรด้วยนะจริงๆแล้วเราก็อ๋อโอเคนะแบบนี้เนาะ อ๋อเป็นอย่างนั้นนะครับคือไม่ต้องไปใส่อารมณ์มากเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะหนึ่งจิตขุ่นมัวนะฮะสองอารมณ์และปากวาจานะฮะมันจะแรงช่วยทุกคนนะฮะโดยทั่วไปนะสังเกตดีๆนะฮะอารมณ์คนหงุดหงิดง่ายนะ หรือบางทีคุยกับเพื่อนฝูงคุยกับเพื่อนร่วมงานบางคนปากช่วงนี้คนรอบตัวเราปากร้ายขึ้นนะฮะ บางคน จากไม่เคยนินทาก็นินทา จากไม่เคยแซะใครก็แซะเก่งขึ้นเหลือเกิน หรือจากไม่เคยนะครับ กล่าวหาหรือว่าร้ายใครก็ช่วยนี่เออทำไมดูเนี่ยคนเรามันจะมีปัญหาที่ความคิด และปากหรือวาจาหรือการยื่นเอกสารเพราะดาวพุธเป็นตัวแทนของการคิด วาจา แล้วก็การพิมพ์การส่งเอกสารการทำสัญญานะฮะคือสิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิดอารมณ์และมันเกิดเรียกว่าการกระทำนะฮะ ที่ทำให้อารมณ์เราเสียง่าย ทำให้ปากเราไว ทำให้การคิดขุ่นมัวง่าย ทำให้การทะเลาะเบาะแว้งกับคนได้ง่าย ทำให้เกิดเรื่องของการพูดแล้วไม่เป็นคำพูดพูดแล้วผิดคำพูดพูดหรือสัญญาแล้วไม่เป็นไปตามสัญญาหรือนัดหมายแล้วไม่ตรงเวลาหรือ ยื่นเอกสารไปแล้วก็ถูกตีกลับนะครับมันจะมีเรื่องเหล่านี้นะครับวนไปเวียนมาแต่มันคงไม่แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าทุกๆวัน แต่มันจะรู้สึกว่าช่วงนี้ อะไรหลายๆอย่างนะครับ หรือบางทีขับรถหลงนะครับเห็นไหมมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจหรือการเดินทางหรือว่าแม้แต่ เรื่องของการทำอะไรแล้วมันไม่ได้ดั่งใจในเบื้องต้นก่อนแล้วค่อย แก้เกมค่อยแก้ทางแล้วค่อยมา แก้ปัญหานะนะครับได้ทีหลังช่วงนี้มันจะเจออารมณ์แบบนี้บ่อยฉะนั้นครับ เพื่อนๆสิ่งต้องระมัดระวัง ก็คือเรื่องของอารมณ์คำพูดคำจานะหรือแม้แต่เรื่องของการสนทนาการรับปากการยื่นเอกสาร เหล่านี้ต้องระวังเข้มข้นอย่างที่สุดนะฮะจริงๆผมทำคลิป นะครับเรื่องของดาวพุธเอาไว้เนาะ เพื่อนๆลองไปหาดูได้ครับว่าเออทำไมช่วงนี้ คนมันมีอะไรกันจังนะ หรือคนรู้สึกแบบ หงุดหงิดกับใครนะฮะคำพูดหรือวาจาแรงร้ายบางทีอารมณ์หงุดหงิดง่ายแล้วคนใกล้ตัวจะเป็นที่รองรับง่าย เพื่อนๆสังเกตไหมบางทีแฟนเราช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิดง่าย บางทีลูกเราบุปการีหรือคนใกล้ตัวหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานเราช่วงนี้อารมณ์เสีย แล้วมันก็จะหาที่ลงนะฮะใครที่เป็นคนที่ รับฟังคนก็จะจะช่วงนี้จะรับฟังบ่อยมาก หรือจะเป็นที่ระบายบ่อยมากนะฮะ ใครที่แบบ เป็นคนโอนอ่อนผ่อนตามรุ่มอร่วยเนี่ยจะเจอจะเจอฟาดงวงฟาดงาใส่ แต่คนที่อารมณ์แข็งๆแรงๆเนี่ยคนก็จะไม่ค่อยไปใส่อะไรเพราะกลัวทะเลาะกันนะฮะเนี่ยครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ โอเคนะครับเพื่อนๆครับก็เรามัดระวังคำพูดคำจาการยื่นเอกสารตรวจสอบสำคัญแล้วก็ช่วงนี้พยายามคิดบวกเอาไว้หรืออย่างน้อยเราอย่าไปต่อยอดใน ข่าวหรือสื่อให้อารมณ์ขุ่นมัวหรือวาจาเรามันแรงนะฮะ เราฟังผ่านไปเรื่อยๆได้ โอเคนะครับ ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ตามสะดวกของเพื่อนๆเลยแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเป็น member นะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจเพื่อนๆนะครับแล้วก็ดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีมังกรครับราศีกุมราศีมีนครับเรื่องที่มังกรนะฮะ วันนี้กิจกรรมต่างๆชาวมังกรครับเป็นวันที่ดวง ต้องระมัดระวังนะครับสัปดาห์นี้ หรือว่าวันสองวันนะครับงานมันจะขลุกขลัก งานมันจะเริ่มตึงๆสมองตึงหัวนะฮะ เจอแรงกดดันบางอย่างที่ทำให้เรากังวลเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นจังหวะดาวก็ต้องบอกว่า มันมีเรื่องของการแก้ปัญหาเยอะหน่อยเรื่องของ ถูกใช้ไว้วานให้ทำงานบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมเยอะหน่อย เรื่องของการทำงานเชิงรุกในช่วงนี้อาจจะฝืดๆตึงๆหน่อยนะครับ คือมันจะมีความล่าช้าหรือ มันเหมือนกับเราเดินขึ้นเขาแล้วยังอยู่ในจุดที่มันชันขึ้นนะฮะ ชันก็คือมันก็จะ มีเรื่องช้าดึงตึงเป็นพิเศษนะครับฉะนั้น ช่วงนี้เรา ควบคุมเวลาได้ยากนะครับ เราทำเต็มที่ของเราก่อนนะฮะ อะไรคนทำก่อนหลังทำเต็มที่หาคนมาช่วย มันยังพอไหวอยู่นะครับเพียงแต่ว่า อาจจะสปีดงานยากหน่อยโอเคนะครับแล้วก็ต่อมาครับ ดวงดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเงินครับ ช่วงนี้นะครับ เงินยังพอหมุนได้นะฮะเพียงแต่ว่า อาจจะมีเหตุปัจจัยนะครับ เรื่องของ รายรับรายจ่ายที่มันพอดีพอดี มันฟุ่มเฟือยไม่ได้ แต่ว่าข้อดีนะครับคือยังพอหมุนได้ด้วยนะฮะ คือถ้าใจดีนะครับ ช่วงนี้จับจ่ายใช้สอยแบบระวังระวังนะครับเป็นพิเศษซึ่งผมดูว่าคนราศีมังกรไม่ใช่เป็นคนที่ฟุ่มเฟือยอยู่แล้ว ฉะนั้นการหมุนการจับจ่ายใช้สอย ยังพอไหวอยู่นะครับก็ให้สบายใจเรื่องเงิน ได้ตรงหนึ่งตรงที่มันรอดปลอดภัยแต่มันจะฟุ่มเฟือยได้ยากนะครับโอเคไม่เป็นไรต่อมา ความรักนะครับคนโสดช่วงนี้ดูดีฮะ โสดคุยกับใครช่วงนี้ก็สานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ครับส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักในช่วงนี้ มุมดาวต้องบอกว่า ระวังอารมณ์นะครับ อาจจะมีเหตุให้อารมณ์หงุดหงิดอารมณ์เสียนะครับในช่วงวันสองวันนี้ระวังความขัดแย้งเล็กๆนะฮะ กับแฟน หรือบางทีเจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ดาวความรักของเราคือดาว พระจันทร์ดวงแฟนนะครับโคจรตำแหน่งอริหรืออุปสรรคนะครับฉะนั้น มันก็จะอารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายหัวร้อนหัวตึงพยายาม อย่าไปถือสาความนะฮะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะฮะอารมณ์อร่อยใจเย็นเป็นช่วงวัดใจนะครับว่าอารมณ์ไม่ค่อยดี เราแสดงออกอย่างไร นะครับในขณะที่อารมณ์ไม่ค่อยดีนี่คือจุดที่ เป็นโจทย์ที่เราต้องแก้เนาะโอเคครับต่อมาเรื่องของ จะเรียกว่าสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอนไวซอครับเราก็เป็นหวัดเป็นไข้กรดไหลย้อนครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้จะมีความห่วงกังวลเล็กๆนะครับฉะนั้นมีเวลาดูแลลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนิดนึงนะครับโอเคนะครับ แต่อย่าลืมว่าเสน่ห์คิดอะไรไม่ออกให้ใช้เสื้อผ้าสีมงคลไว้นะครับ ใบหน้าเน้นความสว่างไว้กันนะครับ ต่อมาชาวราศีกุมครับกิจกรรมภารกิจต่างๆงานเด่น แก้ปัญหาได้ เคลียร์เรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ การเจรจาติดต่อต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนถือว่าน่าพอใจ จังหวะดาวเกี่ยวกับการทำงานเชิงรุกถือว่าน่าพอใจ ปัญหาที่มันคาราคาซังคาใจ สามารถเคลียร์แล้วก็จัดการได้นะครับฉะนั้นชาวราศีกุม ผมดูว่าจังหวะดาว เกี่ยวกับภารกิจต่างๆเกี่ยวกับการแก้ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญต่างๆ ถือว่าผ่านนะครับผ่านไปได้ด้วยดี มุมดาวเกี่ยวกับการเดินทางระยะสั้นๆมีครับช่วงนี้มันจะมีเหตุให้ เดินทางจะใกล้จะไกลนะฮะฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมนิดนึงอาจจะมีการเดินทางเร่งด่วนนะครับคือช่วงนี้อะไรก็ไม่ว่างใจตรงที่ มีกิจกรรมแทรกด่วนเป็นระยะ บางทีเราไม่คิดว่าจะได้ไปก็ต้องไป หรือไม่คิดว่า จะไม่ได้ไปก็ต้องเรียกว่า ง่ายๆคือมันมีอะไรที่พลิกโผนะฮะแต่ตั้งใจไปไม่ได้ไป ตั้งใจไม่ไปโดนไปเฉยเนี่ยมันจะมีเหตุแบบนี้นะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเล่าให้ฟังก็เฉย หน้างานเป็นอย่างไรก็ว่ากันไปตามหน้างานนั้นนะครับไม่ต้องไปแข็งขืนมาก ฉะนั้นดวงงานหรือภารกิจต่างๆช่วงนี้ ทำเต็มที่แต่ผลหรือสิ่งใดที่มันเข้ามา แทรกด่วนนะครับเราก็แก้เป็นเรื่องๆไปนะฮะการเงินหมุนได้ครับ ก็สบายใจตรงที่อย่างน้อยก็หมุนเคลียร์จัดการเรื่องของเงินทองได้นะฮะ สุขภาพร่างกายครับระยะนี้ ระวังเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะแล้วก็กรดไหลย้อนท่านในวัยสวครับ ช่วงนี้ปวดหลังข้อบ่าไหล่แล้วก็ ระวังปวดเมื่อเนื้อไม่ตัวนะครับไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะฮะ ช่วงนี้ save save ร่างกายนิดหนึ่งเพราะว่า มันเหมือนกับว่าต้องใช้ร่างกายเยอะ ใช้สมองเยอะ ต้องคิดต้องเคลียร์ต้องแก้หรือวานมีคนวานให้ช่วยเหลือ มันก็จะมีกิจกรรมอะไรต่างๆนานาหลากหลายเรื่องเป็นพิเศษนะครับ มุมดาวระวังอย่างหนึ่งคือเรื่องคนนะฮะ ระวังจะเจอคนที่แบบ ขัดแข้งขัดขาขัดคอหรือพูดไม่เข้าหูนะครับไม่เป็นไรฮะผมก็มองว่าช่วงนี้ อุปสรรคนะครับมันเป็นเรื่องจุกจิกทั่วไปนะครับเพียงแต่ว่าไม่ค่อยราบรื่นแค่นั้นเอง ความรักคนโสดช่วงนี้ดูดีหน่อยครับโสดคุยกับใครคนรู้สึกดีชอบคุยได้สานต่อความสัมพันธ์ได้ ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้เด่นนะครับ พึ่งพาอาศัยวานให้ช่วยวานให้แก้ วานให้จัดการเรื่องสำคัญสำคัญได้นะครับดาวความรักก็ถือว่ายัง อยู่ในเส้นที่น่าพอใจนะฮะก็โอเคนะครับ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะฮะช่วงนี้เติมพลังใจให้เราหรือว่ามีเรื่องดีๆให้เราชื่นใจ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใสใบหน้าสะอาดสว่างหน้าตาสดใสหน้าตาร่างกายมีกลิ่นหอมนะครับ ต่อมาครับชาวราศี มีน กิจกรรมภารกิจงานเด่นครับ มีความคืบหน้าในสิ่งที่เราทำนะครับเผื่อเพื่อนๆจะตามเรื่องตามงาน ตาม เอกสารนะครับรออะไรให้อนุมัติอย่างเงี้ยคือมันเป็นช่วงที่ พยายามเคลียร์ปัญหาเก่าๆ หรือพยายามจัดการกับ ปัญหาที่มันคาราคาซังให้ไวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องของงานด่วนฉับพลันเข้ามา มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานใหม่ๆเข้ามานะครับมันจะทำให้ งานมาทับถมมันจะเหนื่อยนะครับในจากนี้ไปฉะนั้นก็เลยบอกว่าอะไรที่มันเคลียร์จบได้จบแล้วก็รีบเร่ง speed งานได้ก็รีบ speed งานหรือ บางอย่าง อาจจะต้องหาคนช่วยนะครับเพื่อนอาจจะ ทำงานแล้วหัวเดียวกระเทียมลีบมันไม่ไหวมันเหนื่อยนะครับ บางอย่างหาคนมาช่วยบางเรื่องได้ก็ต้องผูกมิตรไว้นะฮะอย่างน้อยก็เป็นเรื่องเป็นแรงเป็น กำลังใจให้กับเราได้นะครับหรืออย่างน้อยมาช่วยเคลียร์บางสิ่งบางอย่างให้เราได้นะฮะ สุขภาพร่างกายครับ ปวดหัวร้อนในเจ็บคอถ้าในไวซอครับระวังกรดไหลย้อน จุกเสียดแน่นท้องนะครับลมกดแก๊สเยอะครับ มันมีดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับอันนี้ต้องเตือน มีเหตุปัจจัยนะครับร่างกายนะ ระวังโรคประจำตัวนะครับแล้วก็ระวังอย่างหนึ่งคือติดเชื้อง่ายนะครับเป็นหวัดเป็นไข้ใครที่ป่วยเป็นไข้ไม่สบายช่วงนี้เราอยู่ใกล้เราจะติดเชื้อเขาได้ง่ายต้องระมัดระวังนะครับ มุมดาวประการต่อมา ระวังเรื่องของความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้ระวังคนที่มีคู่แฟนแล้วส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรัก ยังพอพึ่งพาอาศัยได้แต่ว่า ช่วงนี้ดวงแฟนจะมีปัญหาเรื่องเก่าๆเขากำลังเคลียร์ปัญหาเดิมๆเขากำลังจัดการกับสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ฉะนั้นช่วงนี้เราสามารถจะช่วย เป็นกำลังใจเป็นเรื่องเป็นแรง หรือพอจะปรึกษาหรือหรือพอจะช่วยอะไรที่ช่วยได้ก็รีบช่วยนะครับ นี่คือจุดเด่น ข้อต่อมาครับมุมดาวระยะเนี้ย เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีเข้มๆนะครับใบหน้าสะอาดสว่างนะครับร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีครับ มุมดาว เกี่ยวพันกับคนนะครับช่วงนี้มีเรื่องที่ต้องเคลียร์ต้องแก้ต้องรีบจัดการเรื่องคนต่างๆโอเคสามารถทำได้ดี ระยะนี้นะครับ พอเราเห็นว่า สิ่งที่หวังและตั้งใจ บางทีเราอาจจะทำด้วยตัวคนเดียวไม่ได้นะครับแถมใช้ไว้วานใครก็ยากแปลว่าจะต้องหาคนที่ไว้ใจได้จริงๆนะครับจะถึงจะช่วยนะฮะ มันเป็นช่วงที่เริ่ม อยากจะขยับขยายชีวิตใหม่ๆ ฉะนั้นผมก็ยังดูพอเริ่มได้นะฮะ อะไรพอทำได้ทำไปก่อน แล้วก็แต่ความรักทั้งโสดและไม่โสดความรักช่วงนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่ ยังพึ่งพาไว้วานให้ช่วยบางเรื่องได้อยู่นะฮะเป็นที่ปรึกษาบางเรื่องได้นะครับ ข้อดีคือลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ ยังพอไหว้วานนะถ้าเขาเติบโตพอนะฮะหรือพอจะวางใจบางเรื่องได้นะครับก็โอเคนะฮะ ท้ายสุดครับเรื่องของเสน่ห์ผมลืมเตือนอย่างว่า ช่วงนี้เสน่ห์ครับ พยายาม แต่งตัวต่างๆใช้สีมงคลได้สีมงคลแล้วก็เลี่ยงสีที่ไม่เป็นมงคลนะครับหรือใบหน้าอย่างน้อยคิดอะไรไม่ออกก็ใช้สีเรียกว่าแต่งหน้าแนวธรรมชาติหรือแต่งหน้าแนว สว่างสดใสไว้นะครับช่วงนี้ผมเน้นความสว่างสดใสนะฮะร่างกายกลิ่นหอมนะครับนี่คือหลักๆของช่วงนี้นะครับ จบครับขอบคุณที่ตามนะครับที่ได้ฟังเวลาใดก็ตามขอให้มีความสุขนะฮะ สิ่งดีๆเกิดกับทุกท่านและครอบครัวครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ